สวัสดีครับผมพวกับผมนะครับปีทีบิ๊กไทเกอร์นะฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กันพาร์ทสุดท้ายนะครับของเกม into the red 2นะฮะในโหมดเนื้อเรื่องนะครับพอดีผมเล่นจบไปแล้วเลยฮะนะฮะแต่พอดีไอเขาเรียกอะไรนะไฟล์เสียงอ่ะของไอเสียงของคลิปอ่ะมันเสียนะครับผมเลยต้องมาเล่นใหม่นะครับก็ทิ้งระยะห่างก็ไปหลายอาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการจะอัพอัพเกรดปืน ลูกซองนะฮะลูกซองตัวนี้นะครับเนาะให้มีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับจะได้ไม่วิ่งหลบไอซอมบี้เฉยๆนะครับมันจะได้ให้มีความตื่นเต้นเราใจมากขึ้นนะฮะอ่ะเราไปลุยกันเลยนะครับเนาะห้าด่านที่เหลือก็ด่านที่ห้าสิบหกนะครับโอเคโหลดเอาโหลดเอาเป็นตัวนี้บนมือแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาเป็น เกลไปดีกว่านะครับเนาะจะได้มีกระสุนเพิ่มนะฮะไปหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับก็พยายามเก็บอ่าชิ้นส่วนปืนนะฮะเพื่อจะมาอัพเนาะเนี่ยยิงยังไม่ตายเลยนัดเดียวไอตัวกอ้วนใหญ่ๆน่ะ ต้องหลบก่อนนะฮะเอาตัวที่สุดแหละครับว้ามันเยอะอ่ะอุ้ยออดแทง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 ,แทง,แทงเอากล่องกระสุนมาลอ่อให้เรามาเก็บกระสุนแล้วก็จับหมดสิทธิ์ชีวิตสองแล้วนะฮะออเปิดไปกันอ้เยอะทุกซอง ได้ย <ITA> อยู่ลูกซองเอาไปวัดไปว่าอยู่นะฮะแต่ไอตัวเทาๆเนี่ยไอตัวอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยยิงไม่ตายน่าจะต้องสองนัดไอกังเกงส้มนัดเดียวโอเคแล้วนะครับลบๆกันลบกันโอ้ม่แต่ตัวตึกๆทั้งนั้นเลยแด้อีกอย่างหนึ่งปืนกระบอกเนี่ย ไม่รู้ว่านโดนเนื้อมาหรือเปล่าไม่ค่อยกระจายนะฮะนะโอ้ยรูนี้เอาอันนี้มาดีกว่าไอ้อเสริมอาวุธเนาะดีโหลดช้าทัดเดียวไม่ตายนะฮะยิงเพื่อนสตั้นไว้ก็ได้นะครับโอ้ือมแอท้องไปเอเยอะเยอะเยอะระเบิด เออเทียฝูงใหญ่ด้วยกันเฮ้ยแล้วมันแม่มันไม่กระจายอะ่ะปกตินี่นัดเดียวนี้ได้สามนะได้สามได้สี่นะแต่ไม่กระจาย <c oughs> แก่งกันหรือเปล่าปลาแก่งกันหรือเปล่าทั้งระเบิดไปกินยังดีนะที่มีทั้งระเบิดเนาะยังช่วยได้ ละมานหนึ่งอืออือเอ้ยอาชิเมีนได้ว้าวระเบิดระเบิดไม่ไหววะ่ะอย่างนี้ไม่ไหวอะ่ะตัวเกาะก็หลายนัดเหมือนกันนะขอยาตายไม่ใช่เล่นน้อยนะฮะโอ้โหยืนเป็นบอยแบนด์เลย ลงมาไปยืนทำไมนบนนั้นไอซะโอ,อ้โอ้โอ,โอ,โอ้ยังถึกอ่ะเอออย่าจับอย่าจับอย่าจับเออผ่านจนได้โอเคครับผม She has done the lives she has damned. Promise was one of the first. It was to destroy every soul, cast asunder on death, born in its wake. It was I who liberated it, who sanctified it, purified it, made it whole. Directed the fire against death itself, and knew in my bones that I was a vessel for His will. Through me, He would protect the faithful, the true, the beloved. The love—it was harsh, but we survived. We fought until her. Did you know? did you see the sin etched in the lines of her face the darkness in her eyes oh she she will be dragged to the house of god judged and found wanting son of a bitch <laughs> โอเอค okay, ครับผ่านแล้วะฮะไปซ้ายไปเงินนะครับอ่ะไม่ไม่ไม่ซื้อนะครับมาลุยต่อในด่านที่57นะครับผมต่างอันหกสิบปดสิบอ่าอุ้ยต้องอัพปืนให้แบบสุดๆอะ่ะอีรอบนี้เอาอะไรไปดีวะ ไอเลสก,ก็พูดช่วยเลือหกสห้าเปอร์ซ็นไม่เต็มร้อยผมก็ไม่เอาไปดีกว่าเอาเกลย์ไปดีกว่านะฮะกระสุนเยอะดีเอา้าพูดอยู่ดานเมื่อที่แล้วแมปแว่าจะเอาไอ้อะไรนะว่าจะเอาไอ้ส่วนเสริมอาวุธไปแล้วก,ก็ไม่เอามามโมโหตัวเอง ไม่อยากเข้าอ่ะไม่อยากเข้าไม่อยากเข้า,า,ขานะฮะมันทึบอะ่ะแล้วกระสุนให้มาสิบนัดน,นะเอาลายยิงอะ่ะนัดหนึ่งพูดแล้วอยากร้องไห้อือไอ้อไม่กี1สิบนัดนะเออ แค่น,นี้ก็เอาเฮ้ยมันยากนะเฮ้ยกระสุนเยอะๆหนูก็ได้แหมว้าวโอ้กลองกันตรงกล่องกระสุนนี่อย่างเยอะเลยรีโหลดให้พร้อมนะฮะจำเป็นต้องเข้าวะอะไรกขโพดเน่ะ เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากเลยให้เขาโพดนะนี่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเรายังเห็นนะว่ามันมาจากทิศทางไหนแต่อยู่ในไร่เขาโพดเลยอะ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยกระสุนลูกซองทีละสองนัดอันนี้อนหนาบากรู้ว่าปืนเราแรงแล้วก็ไม่ให้กระสุนเราเยอะหืมไงท้องไปซะมันไส ไอตัวสีส้มนี่น่าจะหลายพันนะฮะเลือดนะน่าจะหลายพันไม่ใช่สีส้มสิไอตัวอ้วนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอ้วนเนี่ยตัวนี้เนี่ย,น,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 ยน่าจะหลายพันนะฮะไอตัวกางเกงส้มน่าจะต่ำกว่าพันห้าไอ้น่าจะต่ำกว่าพันเก้า,า,กา 1, เนาะเอ้ยเกือบโอ้ห้าจะใช้สองนัดนะฮะถึงจะตายเนาะ ตันมันไว้เฉยพอแล้วเราไม่มีโอกาสฆ่ามันหรอกหองกระสุนไม่เห็นปล่อยผ่าน200มาาาเมตรครับอ่ะไอเ้เกรก์ไปติดลายเกรยตะกยใหญ่เลยเบิร์นเบิร์นเบิน,บน,บน,บนล้อ <laughs> โอเคครับผมผ่านแล้วฮะ ก็ตั้งใจฟังได้นะเจมโอเคครับผมผ่านก็ตั้งใจฟังก็ไม่มีคำตอบโต้เลยเลย คนอย่างนี้ก็มีโอเคครับผมผ่านแล้วฮะห้าสิบเก้าตัวนะ่าอีกตัวหนึ่งก็ผ่านแล้วนะเมื่อกี้เอาอีกภารกิจหนึง่งอา่าห้าสิบแปดนะครับผมโอเครอ,อบนี้ไม่ลืมละเอาส่วนเสริมไปได้วยกระสุนทะลวงก็ได้อา่อาอ่าอันนี้เติมกระสุนเร็วเนาะไป ต่านที่แล้วอะ่ะมันมีเสียงะระฆังอยู่ไม่รู้ว่าเป็นะระฆังของอ้ของที่ไหนนะครับไปเดินตามเนื้อเรื่องกันไปเรื่อยๆครับโหกระสุนทะลวงได้ผลอยู่นะฮะโอ้แต่มันเยอะว่ะเอ,อ้ยนนี้ไม่ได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 ้ไไดโอ้วดีจะเป็นบอยแบนด์เลยอือลูกเดียวรู้เรื่อง ก็เป็นบ่อยๆเลยเมื่อกี้ตกใจหมดท,ทงที่เล่นมาแล้วนะกลับ <g lar m> มาอัดใหม่ยังตกใจเลยอ่ะอือโหมะทำไมตายซะเฮ้ยเนี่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 ยมันไม่กระจายอะ่ะได้ยินเสียงปืนนะฮะข้างหน้าเนาะว่าผมได้ยินเสียงปืนอะ่ะข้างหน้าตายซะตายซะ เยอะเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะโอ้โหชิกๆชโอ้โหกระสุนตั้งหลายร้อยนัดเหลือยี่สิบเจ็ดนัดอะความถึกของมันนะฮะโอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนอู้ผ่ามาย่าอย่างเชี่ยวเส้นยาแดงผ่าแปดผ่าเก้าผ่าสิบผ่าหน้าผ่าหลัง 6นัดออ80ตัวได้เฉยเลยว่ะโอ้ยไรลอยขีดควนด้วยอะนี่ไงล่ะไปมาเพิ่มอีกสองดาวนะฮะบางทีก็เก็บกระสุนไว้เปิดทางบ้างก็ได้นะอย่าไปยิงเยอะอเออ,อไม่ตายเนี่ยไม่อยากลองไปอ่าน Hey, hey, down here! Hey, down here! Stop! Hey, stop! Ah, shit! Hello? SOS! I need emergency assistance. There's a town to the east. It's called Promise. There are survivors there a woman and a small child send help please please be safe please be safe please be safe one จะก็จะหาความช่วยเหลือจากใครอ่ะเขาเรียกอะไรอะ่ะจะหาหาความช่วยเหลือจากใครได้อะ่ะตอนนี้นะฮะเนจะต้องช่วยตัวเองกันไปก่อนนลครับคือต่อให้ดันที่59นะครับผมไม่ใช่5้59เออไม่ใช่ห0สนะฮะไปเซตเดิมครับแรงสุดๆแนละ้วต้องไปเก็บกันอีกยาวครับไปลุย ยังดีนะฮะที่มันยังมีเขาเรียกอะไรนะซอมบี้ตัวบางๆอย่างตัวตำรวจเนี้ยเออมาให้ยิงอะ่ะโอ้ยิงไม่โดนเลยเ้ยเป็นทหารเก่าพัตตาอะไรวะยิงไม่โดนเลยเลยสามนัดแล้วไม่สมกับเป็นทหารเก่าเลย มีคำสองของอไอ้บาตันนะฮะนะดังเรื่อยๆนะครับอุ้ยกระสุนฝั่งนู้นมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นแหละว้าวเยอะจัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ไหนใช้แค่นั้นแหละทางแคบๆคอย่างเงี้ยอันตรายว้าวยิงไม่ตาย เออออกปะออกปะมาขับแมสคาชอีกโอ้ดีนะระเบิด้กระสุนกระสุนยิงขึ้นมาสตันพอนะเรกระสุนเลยครับเนี่ยมันแคบอันตรายจะโผล่ีนะไม่โผล่ออกมาไอ้โดนดิ ติดติดติดไอ้เกลติดเออเออเออตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยมันเตีไอ้เจียมเตีะระเบิดไปเอือไปแตะขอฟ้ากันไปเลยได้อยู่นะฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้ตัวเจื้อกว่าเราไม่ต้อนรับนาย รอยเมตรนะครับกระสุนทะลวงก็มีประโยชน์ดีนะฮะยิงข้างหน้าทะลุถึงข้างหลังเลยถ้ายิงข้างหลังนี่ทะลุถึงหัวใจเลยเฮ้ยหลบหลบหลบซุกแซกได้โอ้เปลืองกระสุน,นมากเลยอะ มาติดครับประเด็นปะกระสุนเพิ่งจะมาโอเคครับผ่านแล้วครับมีซอมบี้ห้อยอยู่ข้างบนใครเอาไปห้อยแล้วนะอ่ะเฮ้ยเด็กฟิวเอ้ยมึงทำเด็กกับผู้หญิงได้ไงวนะเนี่ย บัดเด็กปิวไปเลยชั่วได้ใจจริงจริงในเงินฮนะในเงินสามรอบเลยอะมาดาสุดท้ายนะครับอ่าตอนจบจะมีสามแบบนะครับอันนี้จบแบบธรรมดานะฮะแล้วก็มีแบบดาวครบนะครับ ดาวธรรมดากับดาวอีลิทเนาะก็เอาธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวตอนดบอีก2แบบนะครับผมจะพยายามเก็บให้มันครบนะครับแล้วจะมานําเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมไปเราลุยไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเจ็ดเดิมครับรลไปเหมือนเดิมไป เียวมาขับรถแล้วเราก็วิ่งตามรถอะ่ะชั่วชั่วมากมากชั่วได้ใจจริงอือพูดละองขึ้นแต่สุนหมดเอ้ยลืมดูฮะสุนมุขศพเอยด้วยช่วยด้วย สูสีสูห้าไม่ได้แล้วอ่ะสุสูงโมกออ้ตรงนี้เป็นดงเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาจากทางไหนวะเนี่ยดีนะไม่โดนคว้ามีดไม่มีแล้วอ่ะตองไม่เอาดีกว่าอันตรายเกินกว่าที่เราจะเข้าไปเอาเบิดไปอืมฟัดโนดาโอ้ฝนก็ตกปลากระลงอม ทำไมได้เห็นหน้าน้องพี่จะตายจะตายเออไปนัดหนึ่งเก็บไว้ก่อนดีกว่าโอ้หกสิบนัดยิงสามตัวไม่ตายเอาเอาชนจังเลยเฮ้ยเกยมวิ่งตรงตรงไดิอ้าจะแย่งคิวอีก ไปเออผูกมาจากคว้าไม่ได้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 อยากได้นะ,มะเมื่อกี้แต่เอาไม่ได้พันสามครับพันสามตายไปซะตายแล้วตาอีกอ๋อ,อ,อก็บินวนทำไมก็ไม่รู้ บอกให้ไปช่วยหน่อยก็ยังไม่ไปทำไมใจร้ายอย่างนี้ออกตายออกควาไม่ได้ออกไายดีกว่าเนี่ยตอนมันบินวนอยู่ใ,ใกล้ๆก็ไม่วอลให้มันไปช่วยเนาะไอเจมึงเนี่ยลงกันนะลงกันลงกัน <c oughs> ได้อยู่ได้อยู่ กระสุนเป็นสิ่งสำคัญนะฮะไปดาวแค่ว่ากันไปช่วยน้องกับลูกกันอือโเ,เยอะเ,อเยอะเ,อเยอะเยอะอย่าทาถมเข้ามาใส่เราสิเราไม่ได้ดังโอ้โหปิว <laughs> ปิวขึ้นไปบนฟ้าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยายาเราไม่ใช่ซุปตาเกาหลีอย่าเข้ามาหาเราระเบิดระเบิดอู้ <Ooh, S 1> ดีนะดีนะอ <Ooh, S 2> เกือบโดนงั้นอดไปช่วยลูกกับเมียเลยไอย้กับน้องไม่ใช่กับเมียเออพูดผิดโอเคครับถึงลนะ See your you ah! judgment. <laughs> Maggie, Maggie, Daddy's here. Daddy's here, baby. Maggie. Maggie. Oh. No. เป็นตอนจบที่เศร้านิดหนึ่งนะครับนะฮะก็อยู่ก็เหมือนตายะครับนะหมดทั้งน้องทั้งลูกนะฮะอยู่ก็เหมือนตายแต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเจมเองจะทําการฆ่าตัวตายไปตามหรือเปล่านะครับต้องผมว่ามันต้องมีอ่ะอะไรมาไขตรงนี้แน่นอนแหละไม่งั้นตอนจบมันไม่มีสามแบบหรอกนะครับอาจจะทำร้ายจิตใจนะฮะ เนาะไอตอนจบแบบแรกนะครับแต่เราต้องไปดูอะตอนจบที่2กับที่3ดูนะครับเดี๋ยวเราต้องเล่นให้แบบเขาเรียกอะไรอะให้มันแบบสุดอะต้องขยันนิดนึงอาจใช้เวลานิดนึงนะครับผมเนาะก็รอติดตามนะฮะต้องทำให้จบทั้งสาอันให้ได้อะฮะนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เอ็นเคดิตนะฮะไหลไปเรื่อยๆกอนนะครับ เอาอุตส่าห์ทำเกมฟรีมาให้เราเนาะแล้วก็ดูหน่อยนะฮะเล่นไปเรื่อยๆนะครับน่าจะหมดแล้วแหละเนาะเพลงไม่น่าติดดิสกสิทธิ์หรอกถ้าติดก็ต้องตัดตัดตัดเอตัดเสียงทิ้งอ่ะไม่ตัดเสียงทิ้งก็ตัดตรงนี้ตรงนี้ทิ้งไปเลย ขอภาวนาอย่าให้มันติดนะครับผมโอเคน่าจะหมดแล้วแหละครับคุณมาถึงตอนจบแบบหนึ่งแล้วแต่ยังมีตอนจบแบบอื่นๆให้ค้นพบอีกอยู่มีความท,ท้าทายมาตรฐาน ทั้งหมดให้เสร็จเพื่อปลดล็อกตอนจบแบบที่สองะ้ความท้าทายแบบอีลิตทั้งหมดนั่นเป็นรุที่สามอ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Into the d e a d สอนะฮะในโหมดเนื้อเรื่องปกตินะฮะอันนี้คือแบบปกตินะครับแบบไม่ปกติคือไอ้ดาวขาวๆเนี่ยพบนะครับ2 9 5ดวงกับแบบอ่าแบบสีเหลืองนะครับพบ295รบห้าดวงนะครับ ผมไอ้ระปากนะครับว่าจะทําให้จบนะครับทั้งสามสามอะไรนะสามไปฉากจบเลยนะครับแต่ขอใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเนาะเพราะว่าต้องหาเวลาเล่นเยอะๆนะฮะโอเคครับผมเนาะต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะฮะคลิป Into the Dead 2ของผมนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งเพจ b i g t i g e เกแล้วก็ช่อง YouTube b i g t i เ e r นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องจากลาไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผม